หน้าใสไร้จุดด่างดำด้วยเทคนิคง่ายๆสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่มีปัญหาหน้าหมองคล้ำหน้าไม่ขาวหน้าไม่ใสมีจุดด่างดำนะคะ วันนี้แนทมีเทคนิคดีๆ เทคนิคง่ายๆมาบอกนะคะ ทุกคนนะคะแนทนะคะเมื่อก่อนเป็นพนักงานประจำสายความงาม 10 กว่าปีนะคะ ตอนนี้เป็น CEO แบรนด์เนตา Perfect Skin นะคะ สาวๆคนไหนที่มีหน้าหมองคล้ำหน้าไม่ขาวหน้าไม่ใสมีจุดด่างดำมีวิธีง่ายๆมาบอกนะคะ ทุกคนอันดับแรกนะคะ เราต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดนั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าแดดคือปัญหาในการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำก่อนออกแดดต้องทาครีมกันแดดนะคะ ข้อ2นะคะ ให้ทาครีมบำรุงนะคะ ทุกคนนะคะ การเลือกซื้อครีมบำรุงให้เลือกครีมที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองค่ะ ข้อที่3นะคะพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ข้อที่4นะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ และบำรุงผิวนั่นเองค่ะข้อที่5นะคะ ดื่มน้ำอย่างเพียงพอค่ะ ดื่มน้ำมากๆนะคะ มันจะทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นค่ะ ข้อที่6นะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ข้อที่7นะคะ คือการใช้ครีมเนตา Perfect Skin นั่นเองจ้านะคะ ตัวนี้ใช้แล้วผิวหน้าขาวใสไร้จุดหมองคล้ำไร้ฝ้ากระจุดด่างดำไร้สิวนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมีโปรโมชั่นซื้อ1แถมสบู่นะคะ ทุกคนนะคะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดแชร์คลิปให้นะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแนทนะ เดี๋ยวแนทจะมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการดูแลผิวเกี่ยวกับความสวยความงามมาบอกต่อนะคะ